ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อนะครับ
เพราะว่าไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนะคะ
รู้สึกว่ายังไม่เคยเจอตัวจริงครับ
ก็เชื่อค่ะ
เชื่อรัฐบาลเชื่อไม่ได้
ขนาดผียังมีจริงเลย พวกสิ่งลี้ลับยังมีจริงเลย แล้วทำไมมนุษย์ต่างดาวจะไม่มี
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่มีจริงค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ตอน
ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด แล้วก็ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ แน่นอนว่ามันมี 100%
ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้แบบชัดเจน แล้วก็ยังมีข้อถกเถียงมากมายก็เลยยังไม่เชื่อ
เชื่อครับ เคยดูในสารคดีแล้วก็มันก็มีการพิสูจน์มาแล้วก็อย่างถ้ามีโลกเราก็คิดว่าน่าจะมีโลกอื่นด้วย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรารายการแหวกดง อาทิตย์นี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปแหวกเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO ค่ะคุณปัก คุณปักทราบไหมคะว่าตอนนี้เรากำลังจะพาท่านผู้ชมไปไหนกัน
ฮะตอนนี้นะฮะเรากำลังพาท่านผู้ชมไปเขากะลาครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ที่มีการพบเจอ UFO บ่อยที่สุดในประเทศไทยครับผม
จริงปะคะ และกลุ่มประสานงานเตือนภัยของเขากะลาเขายังเชื่ออีกว่าตรงนั้นนะคะ มีประตูมิติที่เชื่อมต่อระหว่างโลกกับจักรวาลนะคุณปัก
ว้าว
เรื่องราวมันน่าสนใจไหมคะ
น่าสนใจมาก
ก่อนที่เราจะไปถึงนครสวรรค์เนี่ยประมาณอีก 2-3 ชั่วโมงเลยทีเดียว เราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักกับ UFO คร่าวๆก่อนดีกว่าไหมคะ
โอเคเลยครับ งั้นตอนนี้เราไปดูประวัติของ UFO คร่าวๆก่อนเลยครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
เรื่องราวการพบเห็นยานบินบนท้องฟ้าที่ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นอะไรนั้น มีมานานกว่าศตวรรษแล้ว รายงานที่เชื่อถือได้อันดับแรกๆ มาจากพวกนักบินของอเมริกาและอังกฤษ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีรายงานว่า พวกนักบินได้พบเห็นยานบินที่ไม่สามารถระบุฝ่ายได้ ซึ่งพวกเขาได้เรียกยานบินเหล่านั้นว่า Foo Fighter ซึ่งบินหยอกล้อฝูงบินในระหว่างที่นักบินได้ปฏิบัติภารกิจ ในขณะนั้นทำให้พวกเขาเข้าใจว่ายานบินเหล่านั้นเป็นยานบินทดสอบของเยอรมันหรือญี่ปุ่น เพื่อนำมาใช้ในการทำสงครามโลกครั้งที่สอง แต่หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจึงได้ทราบว่านักบินฝ่ายอักษะก็ได้พบยานบินนี้เหมือนกัน และเข้าใจว่าเป็นยานบินทดสอบของฝ่ายพันธมิตร หลังจากนั้นฟูไฟเตอร์ก็เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไป ในเช้าวันที่ 24 มิถุนายน ค.ศ. 1947 นักบินเอกชนเคนเนธ อาโนกำลังบินอยู่เหนือเขาเรเนียรัฐวอชิงตัน ได้เห็นวัตถุที่บินได้ 9 ลำที่บินต่อกันมาคล้ายลูกโซ่ด้วยความเร็วสูง หลังจากนั้นอาโนได้บรรยายถึงสิ่งที่เขาเห็นให้ผู้สื่อข่าวฟัง เขาอธิบายถึงรูปร่างของวัตถุที่บินได้นี้ว่ามีรูปร่างคล้ายจาน หนึ่งในผู้สื่อข่าวจึงใช้คำว่าจานบินบรรยายถึงสิ่งนี้ไม่มีการพบเห็นวัตถุที่บินได้บนท้องฟ้า ซึ่งไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าวัตถุที่เห็นเป็นอะไรกันแน่ ดังนั้นจึงมีการเรียกชื่อสิ่งที่เห็นนั้นว่า UFO หรือยานบินไม่ปรากฏสัญชาติ ซึ่ง UFO อาจจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน หรือสะเก็ดดาวก็ได้ แต่ก็มีคนบางกลุ่มคิดว่า UFO เป็นยานอวกาศที่มาจากอีกห้วงมิติหนึ่ง แล้วคุณล่ะ คิดว่า UFO มาจากไหน
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วฮะเขากะลา ที่ที่ผู้คนนะฮะพบเจอ UFO มากที่สุดในประเทศไทยครับผม
ก็เวลาเดินทางนะคะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ จากกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงเย็นเท่านั้นเอง เราเจอเขากะลาแล้ว
เขากะลาแล้ว
แล้ววันนี้ Exclusive สุดๆ ค่ะคุณปั๊ก
มีอะไรครับ มีอะไรครับอยากรู้
เขาบอกว่ามีงานค่ะ ตรงบนเขากะลา
เป็นอะไรผมอยากรู้จังเลย
เรายังไม่บอกช่วงนี้ เดี๋ยวเราไปบอกช่วงหน้าดีกว่า แต่เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขากะลายังไงดี
ก็เอางี้ดีกว่าเรามาแบ่งหน้าที่กันไหม
โอเค
จะให้คนหนึงเดินขึ้นไปบนเขากะลา อีกคนหนึงขับรถไปสำรวจรอบๆเขากะลาดีกว่า
โอเค เป่ายิงฉุบกันใครแพ้
โอเคได้ได้ได้โอเคหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
อ่า
คุณปักเดินขึ้นเขากะลานะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันข้างบนค่ะเดินเจอกันข้างบนค่ะ
โอเคครับได้ครับ ได้ครับ
บ๊ายบาย คุณปักคะไม่ใช่ทางนั้นค่ะ กลับมานี่ค่ะ
ไม่ใช่ทางนี้เหรอฮะ โอเค ผมนึกว่าทางนี้เนี่ย
เร็วๆค่ะ
ท่านผู้ชมครับ กลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลาเชื่อกันว่าเขากะลาแห่งนี้เป็นประตูมิติทางเข้าออกของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวครับ และที่สำคัญที่นี่ยังเป็นกองบัญชาการมนุษย์ต่างดาวจากหลายๆดวงดาวอีกด้วย เพราะมีการพบเห็นและถ่ายติดวัตถุประหลาดอยู่เสมอ กลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลาจึงให้ที่นี่ครับเป็นพื้นที่สื่อกลางในการติดต่อสื่อสารและทำพิธีกรรมตามความเชื่อต่างๆครับ และก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะฮะ เนื่องจากวันที่เรามาถ่ายทำรายการตรงกับวันที่มีพิธีกรรมพอดีเลยครับ ส่วนพิธีกรรมจะเป็นพิธีกรรมแบบไหน พิธีกรรมอะไรนั้น ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ฮะตอนนี้นะครับผมเราก็ประสบปัญหานะครับรถไม่สามารถเอาขึ้นไปบนเขากะลาได้นะครับผมเพราะว่ามีปัญหาบางอย่างนะครับ
ก็ตอนนี้นะคะก็จะเป็นชุมนุมของรถที่ขึ้นไปไม่ได้เหมือนกันส่วนใหญ่จะเป็นอีโคคาร์นะคะ เพราะว่าพื้นเนี่ยมันสูงนะคะทำให้ใต้ท้องรถเนี่ยขึ้นไปไม่ได้ค่ะเราก็เลยเลือกใช้วิธีการเดินเนี่ยเป็นวิธีการที่ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเนอะ
ใช่
ค่ะ ก็เดินขึ้นไปค่ะ
แต่ว่าเส้นทางที่จะขึ้นไปนะฮะคดเคี้ยวมากเลยครับข้างๆสองข้างทางนี่เป็นป่าหมดเลยฮะ อันตรายมากครับ
ระวังพวกแมลงอะไรอย่างงี้นะคะระวัง ค่ะมันก็จะเดินกันประมาณกี่โลอะคะ
ก็ประมาณเกือบโลฮะหรืออาจจะโลกว่าเลยก็ได้
เกือบโล ก็จะม
เราไม่รู้จุดหีมายปลายทางนะครับตอนนี้
ผู้คนนะคะที่มาที่นี่เขาก็ใช้วิธีการเดินเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเอารถจอดไว้ตรงนี้เพื่อความปลอดภัยดีกว่านะ
ใช่
ค่ะ อย่างคุณป้าคนนี้เป็นต้น เจอแล้ว เขาเดินเหมือนกันค่ะ เขาเดินเหมือนกันค่ะ เดินลงมาจากเขาใช่ไหมคะ <laughs> เดินค่ะ ระวังนะคะระวังค่ะ คุณปาจำได้ไหมคะว่าดิฉันได้เกริ่นไว้ว่า
ว่า
ตอนที่อยู่ตรงทางขึ้นเขากะลาเราเกริ่นว่าวันนี้จะมีพิธี exclusive อะค่ะ
เออผมสงสัยอยู่พิธีอะไรครับ
จำได้ไหม เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปชมกันแต่ว่าฉันได้ทราบมานิดหน่อยเหมือนจะเป็นพิธีการเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคะแบบ เรียกว่าอะไรอะบูชาเหรอคะอัญเชิญหรือว่าอะไร
บูชาอัญเชิญเทพอย่างนี้เหรอครับใช่ไหม
อาจจะประมาณนั้นแต่ว่าเขาไม่ได้เรียกแบบนั้นมันจะมีศัพท์เฉพาะของมันอะ
เอางั้นเราต้องไปพิสูจน์กันข้างบนแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันข้างบนนะคะว่าพิธี exclusive
พื้นที่ Exclusive พื้นที่ Exclusive
ที่เราได้กล่าวมาตอนข้างต้นเนี่ยมันน่าสนใจมากขนาดไหนแต่ว่ามันน่าสนใจมากๆตรงที่ว่า ก่อนที่เราจะมาที่เขากะลาเราได้ไปเจอกับผู้เชี่ยวชาญทางด้าน UFO เมืองไทยเนี่ยนะคะเขาจะมาเป็นวิทยากรให้เราอีกรอบหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะเราก็จะ introduce คร่าวๆไปก่อนละกัน ตอนนี้นะคะดาวพลูโตก็จะมาเขาบอกว่าเหมือนเราก็จะมีเรื่องเล่าเลยเนาะระหว่างเราเดินเนาะเหมือนประมาณว่าแบบเขาบอกว่า
อ่า
มนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาแบบเหมือนเข้ามาแบบช่วยโลกแบบในตอนที่แบบโลกเนี่ยมีภัยพิบัติจริงป่ะคะ
อันนี้ ผมก็สงสัยนะฮะแต่ทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ยเขาจะเห็นแบบ แวบๆวับๆตลอดเลยนะคุณสังเกตไหม
จริงเหรอคะแต่มนุษย์ต่างดาวที่เราเห็นขอเกริ่นก่อนว่าที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวแบบในการ์ตูนนะคะ
เป็นไง
ที่เป็นแบบหน้าแบบหัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นร่างคนเลยคุณเห็นไหมคะในรูปอะค่ะที่จะเป็นไฟแล้วก็เดินเป็นแบบร่างคนอย่างเงี้ยค่ะคุณเห็นใช่ไหมคะ
อ่า แต่มันน่ากลัวนะครับผมถ้ามาเจอจริงๆนี่ก็จะทำไงดีนะ
อ่ะถ้าให้คุณเลือกระหว่างเจอผีกับเจอมนุษย์ต่างดาวคุณเลือกเจออะไรคะ
ผมเลือกเจอมนุษย์ต่างดาว
<laughs> ทำไมอะคะ
<laughs> เขายังไม่ตายอะฮะ
<laughs> คุณรู้ได้ไง
ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่ามันน่าจะแบบเป็นสิ่งที่แบบน่าเจอมากกว่า
<laughs> อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินต่อไปเรื่อยๆ
เมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้แบบเหนื่อยไกลมากครับแล้วตรงนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมเดินขึ้นมาเหมือนกันนะคะต้องเตรียมน้ำค่ะอย่างที่สำคัญต้องเตรียมน้ำเตรียมผ้า น้ำค่ะเตรียมขนมที่จะแบบเป็นเสบียงในการเดินขึ้นเหมือนกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
ว่าข้างบนนี้นะคะจะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยนะคะ
เขาบอกว่าน้ำที่ใช้ข้างบนเป็นน้ำฝนนะคะซึ่งแบบมีปริมาณที่ไม่เพียงพอต่อจำนวนคนที่เขามาชุมนุมกันใช่ก็เดินไปเรื่อยๆ
นี้ดีกว่า
ตรงนี้เนี่ยนะ
มัน
บ้า
แต่มันเป็นทางเดินขึ้นไปนะ
เฮ้ยมันชันไปปะ
ไม่หรอกมั้งลองเดินขึ้นไปดูก่อนดิ เบาๆแล้วกัน ไม่ใช่เหมือนกันเนี่ย
เออดี
เฮ้ยเราไม่มีถ่ายข้างบนบ้างเหรอ
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาถึงจุดนัดหมายแล้วที่เมื่อกี้เราได้จอดไว้ข้างล่างนะคะก็ ไม่เจอใครเลย
ไม่เจอใครเลย
เออไปไหนกันหมดอะเหนื่อยมาก ไปไหนกันหมด โอ้ ไปไหนกันหมด ฮัลโหล ไปไหนกันหมด
ครับเราเจอคนที่มาชุมนุมกันตอนนี้แล้วนะฮะ แต่เขากำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างอยู่นะครับเลยลงมารวมตัวกันข้างล่างเขาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างล่างกันครับ
อันนี้ก็ปีนเหมือนเราเปล่าวะ
เดี๋ยวตอนนี้เราเจอกลุ่มคนที่มาชุมนุมแล้วนะครับแต่เราจะลองไปดูว่าเขาทำพิธีกรรมอะไรกันนะครับ
เด็กองค์หนึ่งท่านก็มาบอกท่านคือใคร แล้วท่านก็ให้องค์พระธรรมนี้เลย ออกมาใหม่เอี่ยมเลย องค์สมเด็จองค์นั้นมีพระนามว่า เชิญเลยครับ ขออนุโมทนาด้วยครับ ความจริงครับว่าถากที่ผมบอกก็คือผมมันจะขจัดพลังไม่ดี นี่ท่านก็อนุโมทนาถากจริงๆเลยครับเรียกว่าถากโลกถากธรรมเลย
ท่านผู้ชมครับ จากที่ทางทีมงานได้สอบถามหนึ่งในผู้เข้าร่วมพิธีกรรมนี้ จึงได้ทราบว่า นี่คือพิธีกรรมการกล่าวเชิญเทวดา ลงมาปกป้องคุ้มครองบริเวณเขากะลาครับ และจากคำที่ผู้นำพิธีกล่าวออกมา ซึ่งเป็นเสมือนบทสวด สามารถจับใจความได้ว่า มีการกล่าวถึงเทวดาตามความเชื่อของพวกเขา ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับ ว่าเทวดาที่กล่าวนั้นอาจหมายถึงมนุษย์ต่างดาวก็เป็นได้ เพราะมีการกล่าวถึงดวงดาวและจักรวาลอยู่ตลอดบทสวดครับ ที่สำคัญครับท่านผู้ชม พิธีกรรมในครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลาเพียงกลุ่มเดียวครับ แต่เป็นการช่วยเหลือกันจากอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีความเชื่อด้านไสยเวท แล้วก็เป็นผู้ที่อาสาจะทำพิธีกรรมในครั้งนี้ให้ ฉะนั้นพิธีกรรมในครั้งนี้ ก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างสองฝ่ายครับ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าพวกเขาจะมีความเชื่อยังไง ก็เป็นสิทธิ์ครับ สิทธิ์ของทุกคนที่จะเลือกเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่ตนคิดว่าดี และไม่ทำให้ใครเดือดร้อนครับ
คุณปาร์ค คุณปาร์คไปไหนคะคุณปาร์ค ทีมงานคุณปาร์คคะ เอ้า ไปไหนมาเนี่ยคุณ
คุณเอาไปไหนมาผมหาคุณไม่เจอ
ฉันเดินลงมาจากเขาคุณไปไหนมา
เมื่อกี้ผมไปแอบดูพิธีกรรมอะไรบางอย่างเขามา
หรอแล้วคุณเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมหรือเปล่า
เก็บมาครับ
จริงปะเนี่ยตื่นเต้นจัง
น่าสนใจมาก มันเป็นเหมือนพิธีกรรมอะไรสักอย่างที่แบบเขาตอกไม้ลงดินอะไรสักอย่างนี่แหละ
จริงเหรอ โอ้ แล้วคุณจะขึ้นไปอีกไหมคะ
ก็ประมาณสัก 3-4 ทุ่มเรากลับขึ้นไปดีกว่าเรายังไม่เจออะไรเลยตอนนี้เราเจอแค่พิธีกรรมอย่างเดียว
งั้นตอนนี้เราลงไปข้างล่างกันเลยค่ะ
โอเคครับ
แล้วทีมงานใช้ได้แล้วเอามาบอกลงไปเลยไหม
อ๋อ โอเคได้
ได้ค่ะตามมานะคะ
อันนี้แล้วกว่าจะค่ำล่ะครับ
อ๋อเดี๋ยวเรามีวิดีโอเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจมากๆคุณปาร์ค
อ๋อ
คือเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆของดร.สมจิตเป็นหัวหน้ากลุ่มประสานงานเตือนภัยเขากะลาค่ะคุณพ่อของอาจารย์สมจิตเนี่ยเขาสามารถคุยกับมนุษย์ต่างดาวได้คนแรกของประเทศไทยเลยนะคะ
อือฮึ อืมครับผม อ๋อครับผม
เป็นไงคะน่าสนใจไหมคะ
น่าสนใจนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยปะ
ผมอยากดูแล้วไปดีกว่าไปดูดีกว่า
โอเคไปดูกันเลยค่ะ
โอเคครับ
เขากะลามีการก่อตั้งครั้งแรกเมื่อไหร่คะ
อ๋อก่อตั้งครั้งแรกนะคะปีพ.ศ. 2541 ค่ะ
มีจุดประสงค์เพื่ออะไรคะ
คือการที่ก่อตั้งนะคะคือจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือภัยพิบัตินะคะเกิดภัยพิบัติใหญ่ในอนาคตข้างหน้านะคะ
แล้วครั้งแรกที่ป้าอาจารย์สัมผัสกับมนุษย์ต่างดาวได้นี้เป็นยังไงคะเหตุการณ์เป็นยังไงคะ
อ๋อเหตุการณ์ที่เราตอนที่สัมผัสนะคะก็คือสมัยรุ่นคุณพ่อนะคะจ่าสิบเอกเชิดชื่นสำนวนท่านเป็นคนสื่อสารทางจิตนะคะใช้โทรจิตเหมือนกับว่าท่านสื่อสารทางสมาธิแล้วมนุษย์ต่างดาวท่านมาติดต่อบอกว่าอยากจะลงมาช่วยเหลือเรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดในอนาคตข้างหน้าเพราะว่ามนุษย์ จะตายเยอะจะตายมากแล้วก็ถ้าเกิดได้รับความช่วยเหลือจากมนุษย์ต่างดาวเนี่ยจะมีโอกาสที่เราจะรอดและฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ได้นะ
แล้วสิ่งที่พ่อของป้าสัมผัสได้มันสามารถตกทอดมาถึงรุ่นลูกได้หรือไม่คะ
อ๋อตอนนี้ถ้าคุณพ่อเขาก็สื่อมาครั้งแรกท่านก็บอกว่ามนุษย์ต่างดาวว่าเขาจะเอายานมาให้เห็น เอายานอวกาศมาให้เห็นว่าเขามีจริงนะฮะแล้วก็เราก็เห็นยานอวกาศแล้วเราก็ถ่ายภาพไว้เยอะนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจว่าถ้าเราจะสื่อสารกับเขาจะต้องทำยังไงมนุษย์ต่างดาวที่ผ่านคุณพ่อท่านก็บอกว่าให้เราเนี่ย ไปนั่งสมาธิแล้วเขาจะสอนการสื่อสารติดต่อกับเขาเพราะว่าหลังจากคุณพ่อเสียเนี่ยเราก็ใช้สื่อสารทางสมาธิซึ่งมนุษย์ต่างดาวเขาสอนนะคะ
แสดงว่ารุ่นลูกของป้าก็สื่อสารกับต่างดาวได้
พอรุ่นหลังๆนี่เราเปิดรับสมาชิกที่จะเข้ามานี่มีคุณสมบัติก็คือต้องมีการจิตอาสานะคะต้องการช่วยเหลือภัยพิบัติที่จะมีขึ้นข้างหน้าแล้วก็เปิดรับสมาชิกเพื่อมาฝึกการติดต่อกับต่างดาวนะคะ
ตอนนี้มีกี่รุ่นแล้วคะ
ตอนนี้มีทั้งหมด5รุ่นนะคะปีพ.ศ. 2555 เนี่ย55 56อาจจะเป็นรุ่น5แล้วต่อไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะปิดรับหรือเปล่า
อ๋อขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับเขาจะสื่อสารมาค่ะ
โอเคค่ะ จากที่รู้มาว่าจ่ายานต่างดาวยานUFO เนี่ยค่ะมีหลายรูปแบบแล้วทำไมคุณป้าถึงเลือกยานลำนี้ประเภทนี้
ค่ะ คือกลุ่มเขากะลานะคะเขาก็คือเรียกเต็มที่คือกลุ่มประสานงานเพื่อการเตือนภัยเขากะลาเนี่ย คือเราเป็นกลุ่มประสานงานเพื่อเผยแพร่ข้อมูลการช่วยเหลือภัยพิบัติจากต่างดาวนะคะกลุ่มที่เราติดต่อด้วยมี2ดวงดาว คือมันจะมีหลากหลายคนอื่นก็อาจจะติดต่อดวงดาวอื่นแต่ว่าเราของแค่ดาวพลูโตซึ่งอยู่ในจักรวาลของเราแล้วก็ดาวโลกุกตาปากะดิกองซึ่งอยู่อีกนอกจักรวาลอันนี้เป็นภาพของดาวโลกุกตาซึ่งเขาบอกให้วาดรูปเขาไว้แล้วก็ลักษณะจานบินอันนี้เป็นยานสำรวจนะคะยานสำรวจที่เขามาบินแต่ว่ายานใหญ่เขามีข้างบน เขาจะมาบินสำรวจ เหตุการณ์ค่ะ
แล้วสุดท้ายนี้ค่ะมนุษย์ต่างดาวมาเยือนประเทศไทยเพื่อวัตถุประสงค์หรือเหตุผลอะไรคะ
ก็เพื่อช่วยเหลือชาวโลกนะคะ มันเป็นเหมือนสหพันธรัฐสมัยก่อนเนี่ยเราก็ดูเรื่อง Star Wars เราจะเอามาคิด Star Wars ก็จะมีหลายดวงดาวนะคะ ตอนนี้เหตุการณ์จริงๆเขาก็มีแบบนั้น เวลาโลกที่ไหน ดาวไหนที่มีเคราะห์ หรือว่ามีภัยพิบัติ ถ้าเป็นภัยพิบัติชั่วคราวที่เราเกิดตอนนี้แผ่นดินไหวหรือว่าสึนามิเนี่ยเราสามารถกลับไปอยู่ได้ หมายความว่ามันเป็นภัยพิบัติที่ยังเล็กอยู่ คนตายระดับแสนนี่ยังถือว่าไม่ใหญ่ที่เขาจะต้องมาช่วยเหลือนะคะ เขาจะมาช่วยเหลือระดับที่ว่าคนจะตายมาก แล้วก็เป็นภัยพิบัติที่มนุษย์เราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ อันนั้นจะเป็นใหญ่ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้า แล้วก็ระวังไว้ว่าเขาบอกภัยพิบัติที่ใหญ่มากๆที่คนให้ตายมากๆ จะเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่3สันนิการที่เราเห็นยานอวกาศบ่อยๆ และเริ่มเห็นถี่ขึ้น ตอนนี้มันเป็นการเตือนภัยว่าเวลาใกล้มาแล้ว เพราะว่า ถ้าเราเห็นยานบ่อยก็คือว่าภัยพิบัติมันใกล้มา เพราะเขาจะมาเรื่องภัยพิบัติใหญ่ เพราะฉะนั้นมันเป็นการเตรียมตัวสำหรับเราแล้วก็อาสาสมัครที่เข้า
ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่าแล้วค่ะ
ครับ
จะ5 ทุ่มแล้วตื่นเต้นมากแล้วก็มืดมากหลังจากที่คุณปังนะคะได้ไปดูพิธีกรรมแบบ Exclusive สุดๆที่กลุ่มเตือนภัยพิบัติเขากะลานะคะได้ทำพิธีกรรมทางความเชื่อค่ะเดี๋ยวเราไปถามคุณปักกันดีกว่าว่าเขาพบอะไรหรือเปล่าค่ะ
ครับหลังจากที่ได้ขึ้นไปดูพิธีทางความเชื่อนะครับก็ตอนนี้ไม่พบเจออะไรเลย นะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราลงจากเขามาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตั้งกล้องสำรวจนิดนึงว่าภายรอบของเขากะลานี้เราจะมีเจออะไรบ้างหรือเปล่าครับผม
ใช้แมลงเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ เมื่อกี้นะคะจากที่เรานะคะตั้งกล้องสำรวจนะคะสักประมาณ10 นาทีนะคะเราก็ได้เห็นกลุ่มดวงไฟค่ะตรงเขาอยู่ตรงนู้นนะคะประมาณ2ดวงค่ะคือจะกระพริบ1ดวงนะคะ ประมาณ2รอบค่ะแล้วก็กระพริบอีกดวงหนึ่งประมาณ1รอบแล้วก็มีการยิงเลเซอร์ใส่กันเป็นเส้นตรงด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเดินไปกันเรื่อยๆดีกว่าค่ะเพื่อเป็นการตั้งกล้องโอเคไหมไปเลยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะอย่าลืมค่ะไฟฉาย
ฮะตอนนี้นะฮะ วันนี้เป็นวันพระจันทร์เพ็ญนะครับแต่ว่าท้องฟ้านะครับมองไม่เห็นดวงจันทร์เลยนะครับเมฆปิดฟ้าสนิทเลย
เขาเรียกว่าฟ้าไม่โปร่งหรือเปล่าคะคุณปา
น่าจะฟ้าไม่โปร่ง <chuckles> ครับผมตอนนี้เราไปตั้งกล้องกันตรงนู้นดีกว่าจับความเคลื่อนไหวว่ามันจะมีอะไรแปลกๆบินผ่านเขากะลาชุดแถวนี้หรือเปล่าครับผม
ไม่โปร่ง คุณผู้ชมเดินตามมาเลยนะคะ แต่ว่าต้องเงียบๆนิดนึง เงียบๆนิดนึง ค่ะ แต่วันนี้เราอยากเจอมากเพราะว่า มาถึงนี่แล้วเนาะ <laughs> UFO ตามล่าค่ะตามล่าด้วยกันค่ะ ไปแหวกค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องตรงนี้ก่อนนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันตรงนี้ดีกว่า
ท่านผู้ชมครับ จุดที่ทางทีมงานยืนอยู่ในขณะนี้ คือบริเวณตีนเขากะลา ซึ่งจุดที่แสงลึกลับปรากฏขึ้นมานั้น อยู่บนยอดเขาอีกลูกใกล้ๆกันครับ จากลักษณะของแสงอาจทำให้ท่านผู้ชมและอีกหลายๆคน หรือแม้กระทั่งทีมงานเอง ก็ยังคิดครับว่า อาจเป็นแสงของรถยนต์หรือเปล่า
ต่อเร็วๆต่อเร็วนั่นเคลื่อนที่ด้วยเร็ว
มาถึงยัง
อ่อนที่สุดไว้ก่อน
ผมตอนนี้นะครับ เราก็ยังพยายามจะติดตามตัวไฟดวงนี้นะฮะไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะแต่เคลื่อนที่ไวมากครับ
ใช่ค่ะมันเคลื่อนที่ไวมากแล้วมันเป็นไฟสีแดงนะคะ เหมือนแบบ
ดับไปแล้ว
เหมือนเลเซอร์นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องตั้งกล้องอีกสักประมาณ10 นาทีนะคะ มันจะขึ้นบ่อยมากเลยค่ะช่วงนี้เมื่อกี้ขึ้นบ่อยนะคะแล้วมันเคลื่อนที่
แต่สิ่งที่น่าแปลกใจครับ คือทางทีมงานทราบมาว่า ภูเขาลูกนั้นไม่มีถนนหรือทางขึ้นไปด้านบนแต่อย่างใด ซึ่งทางทีมงานได้ทำการสำรวจมาแล้ว และเห็นว่าเป็นจริงอย่างที่ทราบครับ คือไม่สามารถนำยานพาหนะใดขึ้นไปด้านบนได้ แม้กระทั่งการเดินทางก็ยังลำบากเลยครับ
นะ
ตอนแรกเป็นสีขาวอะ
คือถ้าเป็นคนจริงๆณตอนนั้นมันจะเอาไฟสีแดงแรงขนาดนั้นมาจากไหน
เออใช่
แต่ไฟแรงมากอ่ะ
เขาขึ้นเขาตอน
เดี๋ยว
น่าจะมี
ฟัง
หรือว่าเขาขึ้น
เอ้ยฟังของคุณนิดนึง หรือมันเป็นขบวนการที่เขาทำกันอยู่แล้วคนมาส่อง
เขาก็คิดว่าเราเป็นต่างดาวเหมือนกันนะอะไร
ไม่หมายถึงว่าเขาก็เตรียมไฟอยู่แล้วว่าเราจะมาดูอะไรเขาก็ทำ
ในเมื่อเป็นเช่นนี้ แล้วแสงที่เราเห็นมาจากไหน เป็นแสงของอะไร ยังคงเป็นปริศนาครับ
เอาล่ะค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เราพาท่านผู้ชมไปแหวกเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO แล้วนะคะ เราก็ได้เจอเหตุการณ์ประหลาดหลายเหตุการณ์ใช่ไหมคะคุณปั๊ก
ใช่ครับผม
มีอะไรบ้างคะ
ก็ฮะแบบเจอลำแสงนะฮะจากเขาอีกลูกนึงที่แบบรถไม่สามารถขึ้นไปได้อย่างนี้แล้วก็แบบ มีรูปถ่ายที่ทีมงานนะครับ สามารถถ่ายเก็บมาได้แล้วก็แบบ รูปภาพที่คนที่สนใจด้านนี้ครับ ส่งเข้ามาครับผมที่รายการ
และคุณไปพบกับพิธีตามความเชื่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ยังมีบทสัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญทางด้านมนุษย์ต่างดาวด้วยนะคะ
อืม
เอาละค่ะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็มาถึงตอนสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมคุณมีวิจารณญาณในการรับชมว่าเรื่องราวเหล่านี้เกิดมาจากน้ำมือมนุษย์หรือมนุษย์ต่างดาวเป็นคนทำกันแน่เอาละค่ะอาทิตย์หน้าเราจะพาไปแหวกเรื่องราวของอะไร ติดตามพวกเราได้ในรายการ
แหวกดง
แหวกดง สี่ทุ่มครึ่งวันอาทิตย์ทางบริษัททีวีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Objects near the wings just before the impact. Nine has died of his injuries, bringing the death toll to 85.